มา
เอ้า ผมเจอแฝดว่ะแป๊บนึง
เหมือนกันเดทเลยเนาะ
เออแค่เปลี่ยนสีเพื่ออะไรวะเนี่ยเอ้าเอ้า
เพื่ออะไรวะ เอามา238กับ665
เอ้าเดี๋ยวนะมันกรอกตังยังไง จึ๊บ
โอ้โหเงียบ5
จึ๊บ
นาทีอะไรวะเงียบก็ได้
เอาแล้วมันกรอกตังไงอะ ประเด็น ฮัลโหลคุณกรอกตังไงอะ อ๋อได้ละได้ละโอเคเอ้ยเดี๋ยวผมจะให้หมดไม่ได้เอ้า เอออ่ะอ่ะ เอาจะเอาตังค์ไหมเนี่ยไม่เอาเหรอ อะไรวะ แล้วเราต้องทำอะไรต่ออะ
วันนี้ทำอะไรดีล่ะ โชคดีนะ
ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็ ฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที หากว่าตัวเขา มีใจให้ฉัน จริง ฉันขอ ไม่ให้ทุกสิ่ง เป็นจริงเรื่อยไป ให้ต่อจากวันนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันนั้นก็ไม่อาจ แน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก
อนาคตของโลกนี้ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว
ช่วยบอกกับฉันให้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอย มันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน และตอบหน่อยได้ไหม
อ้าวสวัสดี ช่วงนี้งานได้คิวเยอะเลยล่ะ
ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน
แล้วมาใหม่นะ
แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที
<coughs> ครบแล้วไอ้บ้า หยุ อยู่ๆก็แลกมาได้ไงเนี่ย คนกำลังคุย ไอ้บ้า จะทะลุจอคมไปบีบคอวัคซีนโหดร้ายมาก อยู่ๆก็มาให้หยุดพูด5 นาที เอาอีกอะไร จะให้พี่เวลดีๆไหม ใครมีแสนแต้มแรกมาเลย ใจเย็นเด้อ อึดอัดเด้อ มาเปิดไมค์แล้วใครมันล้อเลียนเมื่อกี้ เรียงตัวมันเนี่ยจำได้อยู่หนูเตมาหนึ่ง